เดินพรโยม
อ๋อครับวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางของหลวงพ่อนะครับผม
อ่า
อืมครับปู่นครสวรรค์นะครับผม
ได้
นครพนม
อ๋อ
นครพนม
อืม
ก็คือว่าทางช่องนี้ก็ได้ขอแนวทางของหลวงพ่อเป็นครั้งแรกนะครับของหลวงพ่อนี่เป็นแนวทางได้ตัวเลขมาจากไหนครับ
อ๋อมีเอาอย่างนี้นะไม่มากนะแม่มี แต่บนกับล่างแค่นั้นแหละ ไม่ได้มาก
อ๋อครับครับ
เป็น362
ครับ362
กับ50
ครับ362กับ50
กับตัวกัน41
อ๋อตัวกัน41
4 41 41
อ๋อครับตัวกัน 41ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ นั่นละมีแค่นั้นละมันไม่เยอะหรอก
อ๋อครับก็คืองวดก่อนของหลวงพ่อได้ถูกตัวไหนบ้างครับ
ทุกงวด
ของหลวงพ่อถูกตัวไหนบ้างครับงวดที่ผ่านมาครับ
ก็ทั้ง64กับทั้งไอ้นั่นน่ะ14นั่นแหละ
อ๋อครับถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ถือว่าแม่นเนาะ
เข้าประจำเข้าประจำวันนี้ก็จะเข้าอีกเพราะมันดูแล้วปู่ดูแล้วมันยังไงล่ะ
ครับ อ๋อครับ
นั่นแหละ
ครับ
มันมีแค่นั้นตลอดแต่ทุกงวดก็เหมือนกันมีแค่นี้มันไม่ได้มากได้เยอะ
ครับ
มีแต่เลขคู่กับเลขนั่งสมาธิแค่นั้นแหละ
อ๋อครับก็คือปู่นั่งสมาธิเอาใช่ไหมครับแนวทาง
นั่งสมาธิ
อ๋อครับ หลักๆนี่ของปู่นี่เข้ามากี่งวดแล้วครับสำหรับแนวทางของปู่เนี่ยครับ
เข้ามา5 งวดงวดที่6ของปีเนี่ย้
โอ งวดที่หก
ผ่านมาเนี่ย
ห้างวดหกงวดซ้อนแล้วนะครับ
6 งวดซ้อน
อืมครับ
นี่ก็เป็นงวดที่7จะเริ่มแล้วเนี่ย
ครับโอ้งวดนี้งวดที่เจ็ดนะครับผม
เริ่มแล้ว
อืมครับครับสำหรับแนวทางของปู่นี่ก็มีไม่เยอะใช่ไหมครับปู่แต่ละงวด
นั่นแหละ ฮะ
แนวทางของปู่ก็มีไม่เยอะใช่ไหมครับแต่ละงวดครับ
ไม่เยอะมีแค่นี้ตลอดเลยของผม
อืมครับ
มีแค่ล่างกับบนแค่นั้นแหละ
ครับ
ไม่มาก
ครับ อืมก็คือว่าปู่ไปนั่งสมาธิขอมาใช่ไหมครับ
ขอจากพ่อภูมินี่แหละอยู่นี่แหละในวัดนี่แหละ
อ๋อครับ
เข้าจำ
ครับก็คือว่าเลขนี่มันจะลอยมาเองหรือว่าปู่นิมิตเห็นครับหรือว่าเขามาให้
มันจะลอยมันจะไหลมาเหมือนเราไอ้ นี่ที่เราเติมน้ำมันนั่นแหละ
อ๋อครับ
ไหลมามันก็หยุดจริง ไหลมามันก็หยุดนะ
ครับ
เราก็ตัวเอาตัวหยุดนั่นแหละ
ครับ
จับตัวหยุดนั่นเอง
อ๋อครับ
นั่นแหละมันมีแค่นั้น
ครับ
กับเลขทูปแค่นั้นแหละ
เว ครับ
ถ้ามันตรงกันกับเลขทูปนี่มันก็จากนั้นเข้าเต็มเลยทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อันนี้ต้องดูก่อนเด้ออันที่41มันเป็นตัวรองมัน
ครับ
เพราะว่า50เข้าแล้วผมว่าเข้าแล้ว50
อ๋อสาธุครับปู่ครับ50
ปูดูแล้วเมื่อคืนนี้
ครับ อืมคือว่าปู่
มันไม่มากนะเดี๋ยว
ครับ
มันโยมรออยู่เพราะเราจะเป็นศพลง
อ๋อครับ อ๋อ
มันมีแค่นั้น
พออีก <chuckles>
เดี๋ยววันที่13ที่14นั่นแหละนะถือว่ากันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวปู่จะย้ำให้
อ๋อครับวันที่13ใช่ไหมครับปู่
วันที่13เดี๋ยวปู่จะย้ำให้รอบหนึ่ง
ครับ อืมได้3 นาทีเลยครับปู่
อันนี้
<chuckles>
อันนี้เป็นแนวทางไปไว้ก่อน
ครับเป็นแนวทางนะครับผมอ๋อก็คือว่า
เราต้องจับไว้ก่อน แต่ 50จับไว้แต่50จับไว้ก่อนเด้อ
ครับ50จับไว้ก่อนครับ
กับ63 62เนี่ยนะจับไว้ก่อน
อืมครับครับ
นั่นแหละ
อืมครับก็
แต่ถ้าจะย้ำก็ย้ำนั่นแหละวันที่13น่ะ
ครับอ๋อวันที่ 13โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับปู่
ปู่จะย้ำอ่ะ คงสุดท้ายปู่จะย้ำให้เลย
อืมครับอันขออนุญาตถามปู่หน่อยครับอัน
ว่างมา
ปู่ไปนั่งขออยู่ตรงไหนครับในป่าหรือว่าขอตรงไหนครับ
มันตรงในภูมิในวัดเลยเพราะว่าเป็นพระประธานใหญ่แต่เก่าแก่นะ
อ๋อครับ
ที่เขาตั้งไว้เป็นเก่าแก่
ครับ
เพราะมันเป็น อะไรปฏิของครูบาอาจารย์แต่ก่อนๆนะแต่ตั้งวัดนู่น
อ๋อครับ
อยู่นั่นน่ะอยู่ข้างล่างนะ
ครับ
เขาตั้งพระประธานใส่ข้างบน มันเป็นอาทิของท่านอยู่นั่นหมดเลย
ครับ
มันก็เลยศักดิ์สิทธิ์
อ๋อครับก็
ทุกคนก็กราบไหว้
ครับ
ทุกคนเข้ามาก็กราบไหว้จุดนั้น
อ๋อครับก็คือว่าภูมิดีใช่ไหมครับปู่
อ๋อดีดีดี
อืมครับ
แล้วเขาจะให้เข้าความฝันปู่ว่าเขาจะให้ปู่สร้างวัดไหน
อืมครับครับ
ให้ปู่สร้าง เขาบอกว่าเขาจะปล่อยให้เพราะว่า ไปสร้างวัดให้เขาปู่เลยรับปากให้
ครับ
ก็เลยให้มาต่อนี่แหละ
อืม ครับครับ
อันนี้ก็จะเทแท่นของพระประธานองค์ใหม่ขึ้นมา
ครับ อืมก็คือว่า
แต่องค์นั้นแต่องค์ท่านแต่องค์เก่าแต่องค์ท่านไม่ได้เราต้องทำใหม่เลย
ครับ ครับ
นั่นแหละ
อืมครับก็คือว่า
ก็จะทำเป็น
ครับถ้าใครได้โชคได้ลาภกับปู่งวดนี้อยากจะร่วมสร้างบุญกับปู่ก็ได้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยากจะร่วมก็มาเลย
ครับ
ช่วยร่วมกันทำ
ครับ
สร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน
ครับ ปู่นครพนมใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ใช่เขาก็ปู เขารู้
อ๋อครับครับครับ
แค่นี้ก็แล้วโยมขออนุญาตนะ
ครับ ครับรอเน้นโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับปู่
ฮะ
รอเน้นโค้งสุดท้ายวันที่13ใช่ไหมครับ
วันที่13รอโค้งสุดท้ายจะคงจะย้ำให้
ครับครับสาธุครับปู่ครับ
อ๋อ เรียกก่อนลงชวนตอน
ครับสาธุครับปู่ครับ
เด้อ ตัวของผมนะ
ครับสาธุครับ นะครับผมและนี่ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับผมนครพนมให้มานะครับสำหรับแนวทางของปู่นะครับถูกมาแล้ว6งวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมงวดนี้งวดที่7นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าแนวทางของปู่เนี่ยออกมาจะเป็นยังไงเนาะนะครับแต่ว่าปู่ท่านบอกว่า จะไปเน้นวันที่13อีกทีนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามแนวทางของปู่วันที่13ด้วยนะครับผมเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าปู่ท่านก็ให้แนวทางมาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วนะครับผมท่านบอกว่า50ตัวนี้นะเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านน่าจะฝันดีนะครับท่านเป็นภูมินั่งนะครับผมปู่ก็รีบเนาะก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ถามรายละเอียดมากเนาะเพราะว่าปู่ท่านก็ติดกิจนิมนต์นะครับผมก็อันพอดีแอดมินโทรไปตรงกับจังหวัดท่านไม่ว่างพอดีนะครับแต่สำหรับแนวทางตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม36250นะครับเป็นตัวเน้น นะครับแล้วก็41เป็นตัวรองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวันที่13อีกทีนะครับว่าปู่เนี่ยท่านจะไปนั่งขอได้ตัวไหนมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามทางช่องเอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาด แนวทางดีๆของทางช่องนะครับแอดมินก็พยายามหาแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะจะได้ปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกันนะครับผม ส่วนตัวแอดมินก็ซื้อไม่ถูกหรอกครับหาแนวทางให้แต่ FC อย่างเดียวเนาะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขแนวทางตัวเลขของปู่นะครับผมต่องวดไว้ก่อนนะครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่นครพนมนะคะ392 เป็นตัวรองไว้นะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามทางช่องไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องนะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ